สบายดีพี่น้อง พากันไปอีกได้สองแม่ลูกนะ ไปใช้ก็ละ ไปใช้นี่
สบายดีพี่น้องเอาบอนพี่น้อง อยู่ในน้ำสางแหละมอง
อืม ไปเอาบอนวะ
เอาไปก้นกับปูเออ
เอาบอนไปให้นางอ้น
เออ
ต้มให้หมู ไปเดี๋ยวก็เห็นบอนอยู่นะหันเป็นป่าอยู่ ก็เลยว่าเออตัดไปให้นางอ้น ไปต้มให้หมูเกลือหมูไป ไปไปน้องกันพี่น้อง พาเลาะ เลาะหมู่บ้าน นางลูกเด็กก็ไปนำ นางกิโลก็ไปนำ เออ ใส่กระเลนน้ำก้น ไปไปไปสนใจนะมัน มานำมาเข่าไปพุ่น เออ บูทางออกก็ยาเพิ่นแล้ว แม่มาผมมาแล้วแม่ บอนอยู่นี่ลายพี่น้อง เป็นป่าอยู่ กุดกระปูมันเศร้า เห็น เออปกไก่ได้ปะ ไปให้นางอ่อนเพิ่นต้ม ให้หมูหมูหมักกินบอน ตัดเอาใบมันหัวหรือเอาหัว
เอาไว้แล้วมันไปเยี่ยมใหม่เอาไปยังหัวมันกระดับเลย
เออ เออตัดเอาใบมันโหลดใบมันหลาย
หัวมันกระดับเลยมันมีเท่านี้นึง
อืม
มันบ่ซุ่มเลยมันบ่ได้เป็นน้องเลยมันบ่ได้ขยายออก
เออ
มันเป็นดินเหนียวอัน
อันนี้พี่น้อง
นั่น
ออมกินก็ได้บอนอันนี้นะ ออมแล้วใส่สมหมดแดงสมมะกอกต้มใส่ มันจืด ออมบอนขั้นนี่แล้วมันแซ่บ แซ่บกว่าบอนหวาน นี่มันออกมาได้แล้ว <laughs> นางกิโลออกมาได้แล้ว
มันอยากไปน้ำจะไปใช้มันอยากไปน้ำแต่แม่มันฮะ
อืม
อยากไปนะห้องหอนอยู่
ตะกี้เป็นน้องอยู่เลยนี่
เป็นน้องใช่ไหมแม่
เป็นน้องเลยนี่ฝนทนว่ามันแห้งหมดเลย ฝนตกเนี่ยเป็นน้องเลยแหละอันนี้นะ
เออ
น้ำสาง น้ำสางอาบแต่สิเย็นเนาะ เออ แต่สิเย็นจ่อยๆอาบน้ำนี่นี่ อย่าลงมาเลยตกสางเลย เอาเต็มถุง บ่ได้เอารถมา สิแบกเมื่อได้บ่นี่
เอาแล้วจึงผมคนมาหมา
โอ้ขี่รถมาเลยก็ดี ย่างมาว่าไกล เมื่อยพอย่างสำนีก็ได้
นะบ่หมอใหญ่เลย
เออมีอยู่หมอใหญ่มีอยู่ ตัดในนั่นโลดเออ มันจังได้แสบได้ใส่แจบ เมื่อไปยังสิได้เด็ดใส่หมออยู่ นี่นั่นแหละ ตัดสันๆเขาทงโลด มันจังได้ลาย เต็มทงแล้วมันก็ได้ต้มหลายเถื่อ ต้ม
จบละเศร้าพัน
สองเถื่อ
บอกให้หาให้เลย บอกที่ว่าเลี้ยงหมูตัดมาเขาไล่สอบ เศร้าพัน
สอบสะพันว่าเขาซื้อฮะ
เศร้าพัน
สอบนี่บอลเนี่ยได้เขาให้ตัดให้พวก
อืม อืม หาไปให้พวกที่ว่ามีหมูค่ะ
เออ ยังก็เป็นราคาหมดคู่มือ
เอ้า
ทุกอย่างเป็นราคาหมด
แล้วมันหายาก
ตะกี้ขี้งอขี้ควายคอกันก็ได้ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ได้พี่น้องซื้อ ขี้งัวกันนะ สอบหาพันเป็นสิบพันแล้วบ่เดี๋ยวนี้ขี้งัวนะ
เออประมาณนั้นแล้ว
อืม สอบสิบพันแล้วขี้งัวเดี๋ยวนี้ เก้าบาทพันกับเก้าบาท ไปใช้กับไปนำ
ไปได้
เมื่อสู่นี่
แกก็ไปนำได้
มันเดดเจ้ากว่ามันเดด
ไปขี่ไปเหี่ยวมันก็ยังไปนำ
อืม
อืม มันไปเผาราคา
โอ้ไปพุ่นละบัดนี้ เล่นไปใส่นะมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ ไปใส่ล่ะ
ไปสำรวจเลยแม่มันลูกมันก็คือกันไปสำรวจ
ไปสำรวจยังมาเด้อ
ไปสำรวจมองนั่นสำรวจมองนี่ เราจะบอกแหละ
ตัดมดหันกับพอดีเต็มธง
อืม
แม่นบ่
อืม
มดหันพอดีเต็มธง อืมตัดไปนั่นนะตัดใส่ไปนั่นนะ หยัด มันเต็มเต็ม หนูไว้ต้ม ต้มมันก็โยบมันได้ต้มอยู่สามเถื่อเต็มธงนี่ ได้เกลือสามเถื่อเนาะ
โยกมันก็น้อยแม่
เนื้อมันโยบมันก็น้อย
มันบ่คือใส่หัวน้ำได้
ได้ต้มจะสามเถื่อ
มันต้องใส่หัวน้ำน้ำถั่วลาย พอเขาปนใส่กับหัว
อืม มือหนามาก็มากดนะหัวมัน
หัวยังบ่มีนี่
หืม
หัวยังบ่มีหัวทอ
หัวบ่ใหญ่บ่
อืม เดี๋ยวเขาตัดได้ใบที่ผิดหนึ่งมาตัด ต้องใส่ นั่น
เอออีกเป็นทิศไปแล้วมันยังสิปรุงยาวอีก
อืม มีหัวทอกระปั้นกระปั้นนี่แหละหัวกะ
อันอยู่ในน้องสะหันหัวใหญ่แมันบ่
ใหญ่แล้วอุ้ยความยาวของมันค่ะ
เอ
เฮ้ย
อ
แล้วมันขึ้นโคนน่ะ แล้วมันขึ้นโคนน่ะ
เออ
แล้วมันเป็นหัวน่ะ
อันนี้ก็เผือกมันเกิดแต่ดนแต่มันบ่ได้ขึ้นโคนบ่ซะ
อืม
เผือกอะไรมันมีแต่สีใดสียาเลยได้ ปลาเผือกนี่ปลานี่บอนนี่ แต่กี้เป็นปลาเต็มหมดนะมันนี่
ตัวช่องหัวน่ะก็ฮอดกิโลเลย ของตาหน่อยฮะ อืมแล้วหัวยาวเลยนะ โอ้มันหลดมันหลดกินแซ่บคือยังไงหมูย่นนะ หั่นน่ะมันบ่ค่อยกินแหละ มันได้กิน
ไอ้เมื่อเฮือนนั่น
เอากินแล้วก็มัน
เมื่อเฮือนน่ะกินแต่ห้ำแล้วมันก็กินอยู่ได้ละห้ำบัดบ่มีบอนผัด
อืมเรามีบ่อน
มันก็กินห้ำอ่ะ ก็เห็นนางอุ่นเกลือ ก็มาเอาเข่าสิเอาเข่าแปลงข้าวสารเมื่อให้นางอ้นเด้อพี่น้อง แปลงข้าวสารเมื่อให้เพิ่น ข้าวซีเมื่อวานนี่แหละ เมื่อเพิ่นให้หนึ่งกินข้าวใหม่ แล้วก็ห้ำ ห้ำพร้อม มาให้ เกลือหมูบอนแน่ครึ่งหนึ่ง มาให้เพิ่น
ใช่บอย
เอาหอดนางเฮินหน่อยเด้อเอาเข่ามาให้เพิ่นเลยพี่น้อง
พากันไปเอาบอลบอลทอดพันไปอยู่ตุ่มไหนเป็น
เอาเข่าเอาบอนมาให้เขา
โอ้ ยพวกกล้วยซอยคนกับทำ
ห้ำมาให้ มาหอดเฮือนแล้ว อืม ตาเมฆขึ้นรถได้พี่น้องเอ้ยสิไปนำ สิเมื่อน้ำยายเมื่อน้ำลุงนี่
จับจับ
สิเมื่อน้ำแหละผมแม่เพิ่นก็เตรียมเครื่องใส่กระเป๋าให้ <laughs> เตรียมเสื้อผ้ากระเป๋าเลยเออ
เนื้อโลด
มันให้ก็เมื่อเอากลางคืนเออ
พอได้ ให้กับเบิ่งเอาเองโลด
เออ <laughs> ว่าแต่ติดจักรถแล่นขึ้นก้อยโดได้เห็นได้ได้สะ อืม อืม แต่ขี่แท้ๆรถฮะ อืมมาหยอกมาน้องว่าอยู่เฮือนหมดเลย
ไป
อืม
เบิ่งเด้อหมากัดมันเด้อ
ไป อืม ไปบัดนี้ไป ไปเมื่อบัดนี้ เอาตะเมฆเมื่อนำพี่น้อง <laughs> ร้านจากเมื่อนำก็เอาเมื่อนำแต่นอนน้องเบิ่งแรงเนี่ยเพิ่นสิให้หรือเพิ่นสิได้ใด ให้โทรให้แม่ไปเอา <laughs> มาหอดเฮือนแล้วตะเมฆมาหอดเฮือนยายแล้วหุ่นยังขึ้นอีกอยู่ยังไม่อยากลงบ่ลูกหึ ยังไม่อยากลง ยังจะขึ้นรถอีกอยู่
ไปใช่ใช่
บ่ ฮะ
แต่ดูเขาอยากไปใช่
ฮะ น่า น่า ยังจะขึ้นรถอีกอยู่ลองนะแม่ ลองนะแม่ลูก ลอง บ่ขึ้น
ก็จะเป็นชุด
หอดเฮือนแล้วลองลองอืม โอนเบิ่งมาหน่อยไว้ ไปเบิ่งไป จิโร่จิโร่ปลาซิวปลาซิว ปลาซิวลูซี่ลูซี่น่าเห็นบ่จะเห็นบ่ฮะฮะเอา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 ให้หยอกไปนี่เอาเอ้ยนี่เออนี่เออเอาเอาเอาให้ดื้อบ่นี่เอานี่นะนี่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 จะไม่เห็น น้องได้เอาเอาผมจะไม่เห็นตะเมฆได้บ่นี่เล็บเจ้าฮะ งานเห็นบ่ออกไปออกไปอืมช่างดิอืม ให้สะลึน อืม ทางเพิ่นกับลุงเบิ้นก็ฮดหมักเพชรแล้ว ลุงเบิ้นฮดหมักเพชรแล้วไปไหม ไปฮดหมักเพชรน้ำลุงเบิ้นไป ฮดหมักเพชรยามแรงมาก็ฮดผัก บรรยากาศยามแรง บรรยากาศยามแรงเอาเอาเอาได้ได้ได้ ได้ได้ลูก บรรยากาศยามแรงเล่นกับหมาหน่อยเด้อ เล่นกับหมาหน่อยเด้อ เล่นกับปลาซิวเล่นกับจิโร่ ซูซี่เปลี่ยนซูซี่ออกจากขี้ทานซะมันบ่ม่วน เอาซูซี่ซะเอาอืม เอา เล่นเอา อืม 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 เล่นเอาเอาเอา เอา <laughs> ขึ้นปบมามาอะไรหยอกเพิ่น มาอะไรหยอกเพิ่น ปบมา แห้งแล้วบ่มันเพิ่นนี่เนาะ เออยังบ่แห้งคักมื้ออื่นพุ่นแหล้วหมดมื้อ มื้ออื่นหมดมื้อมื้อแลงจังสิกู้ได้ โอ้ร้านข่อยม่วนพี่น้อง เออ เออเพิ่นม่วนพอ เออเต้นเดาะเต้นดอง เดาะเต้นดอง จะคังอีหยังนี่โอ้เป่า อ่ะหมักจุกนี่ก็ <laughs> อยากมาเอามานอนนำได้มื้อนี้นะตาเมฆนะ พังเบิ่งมื้อแรงเพิ่นสิให้บ่หรือบ่แหละ เห็นขึ้นรถก็โก้ยโลกจากมานำก็เลยเอามานำซะ พังเบิ่งมื้อแรงเพิ่นสิให้บ่ ถ้าอยู่ยังมีปลาร้าเพิ่นอยู่นำเอาซอย มื้อแรงนะ อันซานอนแต่เก่าหรือบ่ได้ให้ดอกแต่เก่านะ นอนหมุนแขนนั่นแหละ กินนมหมุนแขนแล้วก็นอนหลับอืม มานี่มันเดินกว้างมีทางเพิ่นสิลินอยู่พี่นะ มันบ่แคบ มันเป็น มาก็จะขึ้นไปหยอกน้ำเพิ่นได้นะ <laughs> ทางพี่ก็หด น้ำพุ่นบ่หดฮะ น้ำน้ำพุ่นบ่หดฮะ
โอ้ยกระดำ
น้ำในหันตี น้ำจะเห็ดบอนบ่ เออ นั่นนะมันงามน้ำนะหดงามเอาน้ำในบ่อมาหด เขียวเขียวกับเพชรนะ
น้ำมันหดมันก็งามจังเลย พอแล้วน้ำมันหด
น้ำพุ่นมันก็งามแล้วน้ำพุ่น น้ำฝุ่นน้ำมันนั่น มันเป็นฝุ่นน้ำมันนะ มันงาม หัวเชียงไข่ก็หดนี่เด้อ ถอกใส่นี่ ให้เป็นเป็นอันลำใหญ่นะเป็นหัวใหญ่หัวอ่อนนะ เป็นกีบเป็นกีบเลย กีบหัวใหญ่ๆ เบิ่งหู้อีหยัง เออถอกน้ำนั้นลามไหลลงหูอันนี้ มันเป็นหูอีหยังเนาะ อ้าวคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอาบอนไปส่งให้นางอ้นข้าวห้ำไปให้เพิ่นเอาหลานมานอนน้ำหมดนี่ ลาเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย